มาเด็กๆ เด็กๆ กินละข้าวเร็วๆ เร็วๆ โอ้ย แซ่บขนาดพู้น เอาลุย <laughs> แซ่บๆ หมาน้อยพี่น้องเอ้ย กันเหลืองมันตายแล้วเลย ไปขอนำผู้เสี่ยวมาเลี้ยง <laughs> หมาบ้านๆ เฮานี่ล่ะ แม่มันตายก็เลยเอามานี่พี่น้องเอ้ย สามตัวนี่ก็แม่มันตายก็เลยเอามาเลี้ยงเอา กินข้าวแซ่บขนาด สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้อง แล้วก็ผู้ชมทุกคนทุกท่านเนาะค่ะ มาพบมาพ้อกันมื้อนี้ก็อยู่ พบพ้อกันอยู่ที่นาคือเก่าพี่น้องเอ้ย สวัสดีตอนยามมื้อเช้า แดดกำลังขึ้นพี่น้องเอ้ย ไม่ได้ไปทางเลอมื้อนี้ อยู่เฝ้างัวเฝ้าควาย เลี้ยงงัวเลี้ยงควาย อยู่นาพุ้น เกือหมาแล้วก็หมาก็หายเดียว ก็ได้เอาหมาน้อยมาแต่นำผู้เสี่ยวเนาะ แม่มันตายพี่น้องเอ้ย หมาน้อยสามตัว เจ้ากันเหลิงก็เสียชีวิตแล้วก็ได้เอามาเลี้ยงใหม่พี่น้องเอ้ย ไม่ได้หมาอยู่ไฮ่อยู่นาก็ไม่เป็นพี่น้อง เอาไว้เฝ้า <laughs> งัวเฝ้าควายยามกลางค่ำกลางคืน ถ้ามีโจรมีหมาจอกลงมาแต่ภูพี่น้อง นาอยู่ใกล้ภูก็ต้องมีหมูมีหมาเฝ้า บ้านเพิ่นลุกมาเมื่อคืนนี่ก็เห็นจะคือลงมาแต่ภู ลงมาลักกินเป็ด เป็ด เอาตัวหนึ่ง นี่ตัวหนึ่งพี่น้อง ไอ้เป็ดก็ดี โอ้ย ใหญ่แล้วละ ตัวประมาณละกิโลกว่า บรรยากาศก็ลมหนาวพี่น้องเอ้ย ลมลมเลย ลมหนาวมาเมื่อคืนนี้ พัดมาแต่พู้นแล้ว ทางพี่น้องฝั่งลาวเพิ่นละลมหนาว เบิ่งอยู่โทรศัพท์บอก โอ้ย อยู่ประเทศลาวหนาวแล้ว มื้อนี้บัดมา เมื่อคืนนี้มาฮอดสกลเกิ๊กพี่น้องเอ้ย อยู่ใกล้เดียวเนาะ อยู่เทือกเขาภูพาน <laughs> มื้อแลงนี่แหละ ยังได้ดังไฟผิง หามันหาเผือกมาหมกอยู่พี่น้องเอ้ย หมกเผือกหมกมันกินกับพ่อบ้านเพิ่น <laughs> อยู่สองเฒ่าสองคนอยู่นา อยู่ไฮ่อยู่นา เฝ้างัวเฝ้าควายคือเก่าพี่น้องเอ้ย พ่อบ้านเพิ่นก็ได้ออกไปล่ามไปผูไว้แล้ว แล้วค่อยก็เลยได้ไปย้าย พ่อบ้านเพิ่นก็เลยขึ้นภูมื้อนี้ เลาะภูไปหาเสื้อแหว หาเลาะเบิ่งเห็ดกระดอกกระด้างพี่น้องเอ้ย มาซุปใส่มะเขือ พอดีค่อยเข้าบ้านก็ซื้อมะเขือมาไว้เหมาะไว้ซุป หนาวอันน้อยก็สามตัว บรรยากาศก็โอ้ยคักลมแห้ง บรรยากาศพอดีคักเลยพี่น้องเอ้ย คือละหนาวต้อนรับปีใหม่เนาะ เพราะว่าปีใหม่ทุกๆปีก็มันละหนาวพี่น้องเอ้ย ลูกเต้าเล่าหลานก็มาก็ จะออกมาพี่ละออกมาหาพ่อหาแม่อยู่แต่ ทงไฮ่ทงนาเพราะว่านอนไฮ่นอนนา <laughs> พ่อแม่กะ ของพ่อบ้านเพิ่นก็เสียแล้วเนาะก็พอเดียวออกมาอยู่ไฮ่อยู่นาบัดนี้ ลูกเต้าเล่าหลานมายามเลอเพิ่นก็ เขาเจ้าออกมาหาแต่พี่แต่นาพี่น้องเอ้ย เลี้ยงเป็ดเลี้ยงไก่เลี้ยงห่านเลี้ยงงัวเลี้ยงควาย เลี้ยงหมูเลี้ยงหมาไว้เป็นหมู่เป็นพวกคืออยู่สองเท่า พอได้ไข่เหงาพอได้หมู่หวาหมู่คุยพี่น้องเอ้ย <laughs> พ่อบ้านเพิ่นก็เลยขึ้นภูเด้ภูก็ย่างลาดขึ้นไปนี่ก็ได้พี่น้องเอ้ย มันมีเมยได้ขึ้นภูยามนี้ ก็ ขอขอบคุณหลาย ๆ เด้อสำหรับผู้ชมทุกคนทุกท่านที่เข้ามาชม ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ในเด้อจ้า ชื่อซ่องกับบุษบา ไชยตะมาตย์เนาะค่ะ ขอบคุณหลาย ๆ ค่ะ